อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคซึ่งเป็นที่พึ่งที่นับถือของเราทั้งหลาย พระองค์เป็นอรหันตรัสรู้ชอบเองแล้ว ละกิเลสขาดจากสันดานกับทั้งวาสนา เป็นผู้ไม่หลงมีความไม่หลงเป็นธรรมดา ตรัสรู้อริยสัจสี่แจ้งประจักษ์โดยลำพังพระองค์ ตรัสรู้ชอบไม่วิปริตสอนผู้อื่นให้ตรัสรู้ได้ด้วย เราทั้งหลาย ขอนมัสการกราบไหว้พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระองค์นั้น มีพระสถูปและพระพุทธรูปนี้เป็นพยาน พุทธังภังควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภังควตาธัมโม ธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวดีแล้ว แสดงหนทางอันดับกิเลสและกองทุกข์ ให้ผู้ปฏิบัติตามถึงความสิ้นทุกข์ได้โดยชอบ เราทั้งหลาย ขอนมัสการธรรมที่พระผู้มีพระภาค
เจ้ากล่าวดีแล้ว
ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคปฏิบัติดี ได้ปัญญาตรัสรู้อริยสัจสี่ทำกิเลสในสันดานให้สิ้นไป ตามกำลังอริยมรรคที่ให้เกิดขึ้นแล้วในสันดานตน ความละกิเลสได้จึงเป็นการปฏิบัติชอบแท้ เราทั้งหลาย ขอนอบน้อมหมู่สงฆ์สาวก ที่พระผู้มีพระภาคสอนให้ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโคปานาภังควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัตโตอาภุคโต อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภังควาติ พุทธวารหันตวารตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โอเทสิโยสุชนะตะกามรังวสุโร วันดามหังตมรณังศิลาสาชิเนตัง พุทโธโยสัพพปานินะสารนังเขมามุตตมัง ปาธัมมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะสมิดาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร พุทโธทุกขาสคาตาจาวิทาตาจาหิตัสเม พุทธัสสะ นิยาเทมิสารีรัญชีวิตันจิดัง วันตันโตหังจริสามิพุทธเสวาสุโพธิตัง นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเน พุทธเมวันธมาเนนะยังปุญญังปาสุตังอิทา
สา
เปปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา
กายเนะวาจายะวเจตสาวา
พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหตุอัตยันตัง การันตเรสังวริตุงวพุทเท
สวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สวาคาตตาทิคุณโยควเสนะสโย โย มะคะปะกะปาริยติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโรกปตนะตถาธาริธาริ วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพพปานินังสารนังเขมมุตตมัง ดุติยานุสติทานะวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิดาโสวา ธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขาสคาตาจาวิทาตาจหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิ สารีรันชีวิตันจิตัง วันทันโตหังจริสามิ ธัมมัสเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัตเตยังสาธุสาสเน ธัมมเมวันดมาเนนะยังปุญญังปาสุตังอิทา สาเปปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา
กายเนะวาจายะวเจตสาวา
ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัตยันตัง การันตเรสังวริตุงวธัมเม
สุป ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุโต โยทัพพิโทอริยปุคาราสังฆาเสโท สีราทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนัง สังฆาสาหัสมิดาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสคาตาจาวิทาตาจานิตัสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิ สารีรัญชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ สังฆโสปฏิปันนตัง นาทีเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวัชเชนะ วัตเตยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปาสุตังอิทา สาเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา
กายเนะวาจายะวะเจตสาวา สังเกกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุปัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงสังเก
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จาตุสัจจะสพังราสังเยปิวิงสุนาราสภา ตันหังการาจโยพุทธา อัฏฐวิสตินายกา สาเพปติจิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปติจิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปติจิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร อาทาเยเม อนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปีติภาคสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโร กาสาโปจามหานาโม
อุปาสุง
วามโสตะเก เกสันเตปีติภาคสมิสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารากาสโปเทโร มาเหสีจิตวาทโก โส ไมหังวาทเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจาอุปารินันทสีวรี เท ราปัญจาอิเมชาตา นาราเตติลกามะมา เสสาสิติมหาเทรา วิชิตาชินสาวกา เอ เตสิติมหาเทรา ชิตาวันโตชิโนรสา ชารันตาสีละเตเชนะ อังคามังเคสุสันติตา ราตานังปุระโตอาสีทาคีเนเมตสุตตกัง
ทา
ชาคังปาชโตอาสีวาเมอังคุริมารกัง ขันธาโมราปริตัญจาอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชาทนังอาสีเสสาปาการสันติตา ชีนานาวารสังยุตตาสัตตปาการรังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา ภาหิรัญชันตุปัตตวา อาเสสาวีนยังยันตุอานันตาชินเตชะสา วาสาโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินาปัญชารมัชชัมหิวิหารันตังมหิตะเล สาธาปาเรตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุปุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัตตโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จารามิชินาปัญชเรติ ชาราธัมโมมหิชารังอานาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงานาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มา ธัมโมหิมารานังอานาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะโกหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะ
พันธุกัมมะ
ปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอาทินนาหังปัจจเวคิตาพัง เราทั้งหลาย ควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สัพเพสัตตาสดาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทอญ กาตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิด